พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า เวลานั้นขณะที่พระเยซูเจ้าเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็มพระองค์เสด็จผ่านแคว้นสมาเรียและกาลิลี เมื่อเสด็จเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งคนโรคเรื้อนสิบคนเข้ามาเฝ้าพระองค์ยืนอยู่ห่างพระองค์ ร้องตะโกนว่า พระเยซูพระอาจารย์โปรดสงสารพวกเราเถิด พระองค์ทอดพระเนตรเห็นจึงตรัสกับเขาว่า จงไปแสดงตนแก่บรรดาสมณะเถิด ขณะที่ทรงกำลังไปขณะที่เขากำลังไปเขาก็หายจากโรค คนหนึ่งในสิบคนนี้เมื่อพบว่าตนหายจากโรคแล้วก็กลับมาพลางร้องตะโกนสรรเสริญพระเจ้า ซบหน้าลงแทบพระบาทขอบพระคุณพระองค์ เขาผู้นี้เป็นชาวสมาเรีย พระเยซูเจ้าจึงตรัสว่าทั้งสิบคนหายจากโรคมิใช่หรือ อีกเก้าคนอยู่ที่ใดเล่าไม่มีใครกลับมาถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านอกจากคนต่างชาติคนนี้หรือ แล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่าจงลุกขึ้นไปเถิดความเชื่อของท่านทำให้ท่านรอดพ้นแล้ว พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้า
ทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่งค่ะ
พี่น้องพระวาจาของพระเป็นเจ้าที่พี่น้องได้ยินได้ฟังในอาทิตย์นี้นะก็มีหลายเรื่องนะที่ จะต้องทำความเข้าใจแล้วก็รำพึงนะ ก็อาจจะใช้เวลานิดหน่อยนะก็ เรื่องที่ฟังบทอ่านที่หนึ่งและบทพระวรสารพูดถึงก็คือโรคเรื้อน โรคเรื้อนก็เป็นโรคนะ ที่เป็นกันอยู่ในในทะเลทรายนะ ประเทศที่พระเยซูเจ้าบังเกิดหรือว่าชาวอิสราเอลนี้ส่วนใหญ่ก็อยู่ในทะเลทรายมันแห้งแล้งมันไม่ค่อยมีน้ำ บ่ค่อยได้อาบน้ำบ่ได้อาบน้ำดูคือพระเจ้านะเพราะฉะนั้นโรคผิวหนังนี่ก็เป็นง่ายนะ โรคเรื้อนก็เป็นได้ง่าย เวลาที่เป็นโรคเรื้อนแล้วก็หายากนะบ่เศร้า และมันติดต่อ มันเป็นโรคติดต่อติดต่อไปหาผู้อื่นนะ เพราะฉะนั้น ชาวยิวก็เลย ให้ ให้คนที่เป็นโรคเรื้อนนี้ต้องออก ออกจากหมู่บ้านออกจากสังคม ออกจากเฮือนเจ้าของ ไปอยู่ต่างหากมาอยู่ในป่าในดงเท่าไหร่ก็ไปนะไม่อยู่น้ำโม เดี๋ยวมันสิติด เดี๋ยวมันสิติดโมนะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคเรื้อนจึงออกต้องอยู่ในหมู่บ้านไม่ได้นะต้องออกจากบ้านไป ไปอยู่ต่างหากอยู่แต่ละกำมูขี้เหือน้ำกันนะ และโรคเรื้อนไม่ได้หมายถึงโรคเรื้อนหรือขี้ทูดอย่างเดียวนะโรคผิวหนังต่างๆก็ถือว่าเป็นโรคเรื้อนนะ พวกขี้กากพวกเกลื่อนพวกอย่างนี้เขาถือเป็นโรคเรื้อนหมดนะ และคนโรคเรื้อนนี้จะถูกรังเกียจ จากคนอื่นๆไปทางไหนเขาก็แล่นหนี เขาไม่คบค้าสมาคมด้วยไม่ใครเขาใกล้คนโรคเรื้อน ย่านติด เพราะฉะนั้นคนโรคเรื้อนจะไปทางไหนต้องร้องฮ้อง ว่ามีมลทินมีมลทิน คนอื่นก็ได้ยินปั๊บก็แล่นหนีแหละ หนีไกลๆ หรือว่าขี้ข้านฮ้องเขากระดิ่งมาแขวนนะย่างไปก็ต้องแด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 งคนได้ยินเสียงก็ฟ้าวแล่นหนีนะ เพราะฉะนั้นคนโรคเรื้อนน่าสงสารมากและรักษาไม่ได้นะในสมัยนั้น รักษาบ่ได้ เป็นซิตาซิโตนนะ และในบทอ่านที่หนึ่งแล้วก็บทพระวรสารพูดถึงคนโรคเรื้อนนะ บทอ่านที่หนึ่งพูดถึงนาอามานชาวซีชาวชาวซีเรีย นาอามานนี้เป็นนายทัพ เป็นแม่ทัพ มีอำนาจยิ่งใหญ่นะรองจาก กษัตริย์ แต่ว่าด้านเป็นโรคเรื้อน แล้วก็เมื่อท่านยกทัพไปรบนะไปรบกับชาวอิสราเอลนะได้รับชัยชนะก็ได้ ผู้หญิงเป็นมาเป็นทาส มาเป็นคนใช้อยู่ที่บ้าน และผู้หญิงคนนี้ก็เห็นว่า นาอามานี้เป็นโรคเรื้อน เป็นกี่เหือน เป็นโรคเรื้อน ก็เลยบอกกับนามานว่าเจ้านายทำไมไม่ลองไปหาท่านประกาศกที่อิสราเอล ท่านอาจจะรักษาท่านได้ นามานก็อยากเศร้านะ ก็เลยไปนะ ไปที่อิสราเอลแล้วก็ไปไปไปหาท่านประกาศกเอลิชา ไปถึงหน้าบ้านท่านประกาศกเอลิชา เอลิชาเสย ไม่เปิดประตูออกมาต้อนรับ แล้วก็ร้องออกมาจากบ้านว่าไปอาบน้ำในแม่น้ำจอร์แดนเจ็ดครั้ง เท่านั้นว่าเท่านั้นท่านประกาศกเอลิชา นาอามานโกรธมากนะ เขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะเป็น อำนาจรองจากกษัตริย์มาหาถึงบ้านนี้ไม่ออกมาต้อนรับเลยนะ แถมบอกให้ไปอาบน้ำในแม่น้ำจอร์แดน ว้ายแม่น้ำจอร์แดนซ้ำห่วยนี่ นาอามานบอกว่าที่ซีเรียแม่น้ำใหญ่เยอะแยะไทกริสยูเฟรติส ไงก็แม่น้ำมูลอีก คือบ่อยไปอาบมาอาบตายยังก็ห่วยน้อยๆเนี่ยจอร์แดนนี่ นามานโกรธมากแล้วก็กลับไปบ้านของตัวเองนะ จนกระทั่ง คนใช้ซึ่งเป็นผู้หญิงชาวอิสราเอลนี้สังเกตเห็นก็เลยถามนาอามานว่า เจ้านายโกรธเรื่องอะไรเนี่ย เจ้าศูนย์เรื่องยังเนี่ยเป็นฟุดฟุดฟัดฟัดเนี่ย ท่านประกาศกให้ทำอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้เลยเฮ็ดเฮ็ดแนวอย่างยากอยู่บ่ แล้วก็ หญิงคนใช้นี่ก็เลยบอกว่าเจ้านาย บอกนาอามานว่าถ้าประกาศกให้ท่านทำสิ่งยากๆเฮ็ดแนวยากๆเพื่อที่จะหายจากโรคเรื้อนเจ้านายจะทำไหม ไว้ก็เฮ็ดนั่นแล้วนะ นาอามานว่าก็ต้องทำเพราะว่าอยากหายหายจากอยากอยากหายจากโรค แล้วไปอาบน้ำในแม่น้ำจอร์แดนมันยากแห้งแท้บอกนะ คือจะง่ายๆนึงก็ไปอาบก็แล้วตัวนะ เออนาอามานคิดได้ก็เลยกลับไปอาบน้ำในแม่น้ำจอร์แดนเจ็ดครั้ง แล้วท่านหายจากโรคเรื้อน พระคัมภีร์บอกว่าผิวของท่านนี้เหมือนกับผิวของเด็กนะ สะอาด สดใสนะ เหมือนกับผิวของเด็กนาอามานเมื่อหายแล้วดีใจนะ คิดถึงบุญคุณของท่านประกาศก หอบเงินหอบทองใส่เกียนนะ รถม้าสมัยก่อนนะรถสมัยก่อน <laughs> ไปหาท่านประกาศกเอลีชาไปขอบคุณ ท่านประกาศกเอลิชาที่อิสราเอล ไปฮอดบ้านท่านประกาศกเอลิชาคือเก่านะบ่ออกบ้านบ่เปิดประตูบ้านเลยนะ และไม่เอาด้วย เอา เอาของของท่านกลับไปไม่เอา ว่าจังไรก็บ่เอานะ นามาก็เลยว่าถ้าถ้าอย่างนั้นก็ขอกี่ดินนะขอดินนะจากอิสราเอลนี้สองรถนะ สองรถม้านั่นแหละนะเพื่อจะไปสร้าง ฐานนะหรือว่าแท่นบูชาที่ประเทศของท่านนะและบอกว่าจะไม่นับถือพระองค์ใดนะนอกจากพระเจ้าของชาวอิสราเอลหรือพระองค์พระยาเวห์เท่านั้น นามานขอบคุณนะมาขอบคุณนะลบมามาหาเอลิชาเพื่อขอบคุณท่าน เมื่อท่านได้รับการ ช่วยเหลือได้รับการรักษาจาก องค์พระผู้เป็นเจ้านะ ในบทอ่านจากพระวรสารวันนี้มีคนโรคเรื้อนสิบคน แลนมาหาพระเยซูเจ้านะ แต่เข้าใกล้ไม่ได้หรอกนะคนโรคเรื้อนเขามีกฎห้ามนะไม่ให้เข้าใกล้คนอื่นนะเพราะฉะนั้นร้องตะโกนนะฮ้องนะ พระเยซูพระอาจารย์โปรดเมตตาสงสารพวกข้าพเจ้าเถิด ชิโตนขน้อยแน่ มันเป็นกี่เฮือนเขาเขาเมื่อเฮือนก็ไม่ได้ อยู่แต่ในดงในป่าคนเขาก็สร้างเขาก็ขี้เดียด เขาบ่อยากเข้าใกล้สิโตนแน่ พระเจ้าบอกอะไร ไปนะหาบรรดาสมณะ ให้กลับไปแสดงตนต่อบรรดาสมณะว่าซ้ำนี่นะ ไม่ได้บอกอย่าง แล้วสิบคนนี้ก็ไป ระหว่างทางที่เขาไปเศร้าเว้ยนะ หายจากการเป็นโรคเรื้อนนะกี่โทษทั้งหลายนะเปื่อยเปื่อยเปเปเอเละในเนื้อในหนังเศร้าหมด แต่ว่ามีคนหนึ่งนะ กลับมาหาพระเยซูเจ้า ในสิบคนนี้นะสิบคนมีผู้เดียวนะ กลับมาหาพระเจ้า มาก้มกราบลงแทบพระบาทพระเยซูเจ้าขอพระคุณพระองค์นะสรรเสริญพระเป็นเจ้า ขอพระคุณ พระเจ้าถามว่าเอ้าหายเศร้า หายทั้งสิบคนไม่ใช่หรือ แล้วทำไมมีแต่คนต่างชาติชาวสมาเรียซึ่งชาวยิวดูถูกมากๆนี่มีแค่คนเดียวที่กลับมาขอบพระคุณพระเป็นเจ้ามาขอบพระคุณองค์พระเยซูเจ้ามีผู้เดียว เก้าคนไปเลยนะ <laughs> รีบนะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้คือเหตุการณ์นะที่คุณพ่อเล่าให้ฟังนะว่ายาวๆนะ แต่ว่าก็จะมีข้อคิดอะไรสำหรับเราประการที่หนึ่ง พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงช่วยเหลือไม่ใช่เฉพาะชาวอิสราเอล แต่พระองค์ช่วยเหลือทนทุกชาตินะนามานชาวซีเรียชาวสมาเรีย ในบทอ่านที่หนึ่งบทพระวรสารพระเป็นเจ้าก็ช่วยนะ เพราะฉะนั้นพระเป็นเจ้าช่วยทุกคน บ่ได้เลือกแต่หมู่เจ้าใด บ่แม่นซอยแต่บันโนนเพกใด มันน้ำบันหน้าดอกไม้บ้านโอ้ซอยเบิดบันอาลีบ้าน เออแม้จะไม่ใช่คริสตชนแม้จะไม่ใช่เป็นลูกของพระเป็นเจ้าพระเป็นเจ้าช่วยทุกคนนะ ให้ทุกคนได้รับความช่วยเหลือจากพระเป็นเจ้า พระองค์ไม่เลือกนะ ประการที่สอง ที่คุณพ่ออยากจะให้เราได้คิดได้พิจารณาการช่วยเหลือของพระเป็นเจ้านั้นพระองค์ไม่เรียกร้องอะไรบ่ได้ให้เฮ็ดอีหยังยากพ่อเม็ด ง่ายๆนามานก็ให้ไปอาบน้ำในแม่น้ำจอร์แดนเจ็ดครั้งเท่านั้น บ่ได้เฮ็ดหยังยาก หรือว่า คนโรคเรื้อนในพระวรสารก็บอกว่าให้ไปแสดงตัวต่อมหาสมณะบ่ได้เฮ็ดอีหยังหลาย ง่ายๆนะ เพื่อที่จะได้รับความช่วยเหลือจากพระเป็นเจ้าพวกเราเหมือนกัน เราจะได้รับความช่วยเหลือเราจะได้รับพระสถานจากพระเป็นเจ้า เราไม่ต้องทำอะไรมากนะพระเป็นเจ้าไม่เคยเรียกร้องอะไรเรามาก มุเจ้ามีบาปมีคุณแนวบดี ไปแก้บาปเพิ่นตัวไปฟ้าแก้บาปมันยากจะบอกฮะ มันยากก็ไปกรีดยางสบ มันยากก็เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเฮ็ดมั่นบ่ เหมือนยางเงี้ยไปฟ้าแก้บาปซื่อๆนะ พระเป็นเจ้าก็ช่วยแล้ว ไม่ได้ยากยาก ขอพรจากพระเจ้าก็ไม่ได้ยาก มาวัดก็บ่เป็นยากบ่แม่นว่าขุดไม่ไงขอนโอ้แบกมันตายแล้วบ่แม่นนะนั่งเจ้าโคซื่อๆนะคุกเข่าแน่ยืนแน่ บ่ชั่วโมงหนึ่งก็ไปแหละเท่านั้นเอง บ่แม่นแนวยาก ขอบคุณพระเป็นเจ้าก็ไม่ได้ยากแล้วตื่นขึ้นก็ได้ทราบพระนามสวดเนี่ยบทสองบทขอบคุณพระเป็นเจ้าไปแล้ว ง่ายก็ยัง พระเป็นเจ้าไม่ได้เฮ็ดยากเลย เพื่อจะได้รับความช่วยเหลือเพื่อจะได้เมืองสวรรค์ ไม่ใช่เรื่องยากหรอกพระเป็นเจ้าให้สิ่งง่ายๆแก่เรา ประการต่อมาที่คุณพ่อ อยากให้เราได้คิดได้พิจารณาคือว่า เราก็ไม่ได้เป็นโรคเรื้อนดอกผิวหนังเราก็สะอาดเกลี้ยงเมื่อทุกคนนั่นละนะ แต่ว่าวิญญาณของเรานะ ก็อาจจะเป็นโรคเรื้อน จิตวิญญาณของเราความชั่ว บาปทั้งหลายนั้นทำให้วิญญาณของเราด่างพร้อยมันเปื่อย มันเฮ็ดให้คนอื่นสร้างบ่อยากเข้าใกล้ เวลาเขาปากประแดกด่าเป็นเป็นคนก็เอ้ยผัวก็บ่เกิดเป็นสิดันยานนะลูกแห้งคักนะ เป็นสิบ่มักนะ เป็นแต่คนสร้างปาก เบาด่าเก่งหลายนะ ขี้โกงหลายคนก็บ่มัก มันเป็นอะไรที่ด่างๆไว้พร้อยในชีวิตของเรา อิสาหมูคักเขาก็เออ เบากับบ่แซ่บบ่ม่วนคนเขาก็บ่มัก แต่ ถ้าเรานะอยากได้รับการรักษา เราก็แค่วิงวอนพระเป็นเจ้าปฏิบัติตามพระวาจาพระเป็นเจ้า เราก็จะได้รับการรักษาชีวิตฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณของเราถ้าเราปฏิบัติความรักหักหมู่แน่ หักลูกหักหลานเฮา นะบทบทบัญญัติแห่งความรักของพระเจ้าเราปฏิบัติคนเขาก็หักนะ ถ้าเรา สุภาพอ่อนโยน เว้านัวหัวม่วนเว้าแซ่บเขาก็มัก คนเขาก็ชอบ เขาก็บ่ขี้เดียดนะ ถ้าเรารู้จักแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บ่เห็นแก่โต ผู้ใดก็มัก ชอบเราเหมือนกับได้รับการรักษานะถ้าเราพระวาจาพระเป็นเจ้าหรือว่าแบบอย่างของพระเจ้านั้นคำสอนของพระเจ้านั้นเป็นเหมือนกับยารักษาโรคนะในในในชีวิตนะหมายถึงโรควิญญาณของเรานั่นเองนะ ประการสุดท้ายที่คุณพ่ออยากพูดถึงนะ บอกหลายก็ <laughs> ใส่เวลาหลายนะ การขอบคุณ การรู้จักบุญคุณ เป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะพวกเราซึ่งอยู่ทางเอเชียนะ การกตัญญูรู้คุณเป็นเรื่องสำคัญมากๆและเราคริสตชนทุกคนต้องเป็นคนรู้จักบุญคุณ ไม่เนรคุณนะ เราผู้ซึ่งเป็นลูกเป็นหลาน เราก็ต้องรู้จักบุญคุณพ่อแม่ของเรา เราอย่าเนรคุณเราอย่าเป็นลูกทรพี ต้องรู้จักบุญคุณนะพ่อแม่ของเราอย่างหน่อยเฮ็ดหยังบ่ได้หลายก็จะสุดดื้อหลาย ให้ฟังความพ่อความแม่แน่สอนง่ายๆอย่าสุดสร้างปัญหาให้กับพ่อแม่ของเรา อันซอยหยังบ่ได้หลายอีหลีก็ได้นะ การที่เราเป็นคนดีก็เป็นการ ขอบคุณหรือว่าเป็นการกตัญญูต่อพ่อแม่ของเรา บางคนพ่อแม่ตายก็บ่เคยขอไปสร้างให้จักเทื่อ นี่แต่แม่เป็นแพงเป็นห่วง เราก็ต้องรู้จักบุญคุณนะ ให้หน้าตากายอย่างที่เขาเห็นเขาเห็นอยู่เสมอนี่บางทีก็มาเป็นมรดกจากพ่อแม่ของเรา หูบุญคุณเราแน่นะส่วนให้เราแน่นะ ทำบุญให้เราแน่ ว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะคิดจะพิจารณาและสิ่งที่คุณพ่ออยากจะพูดมากที่สุดก็คือว่าเราต้องขอบพระคุณพระเป็นเจ้า เฮาได้รับอีหยังจากพระเป็นเจ้าเยอะแยะ เราได้รับจากพระเป็นเจ้า อากาศที่พระเจ้าท่านบ่หันใจนาทีหนึ่งก็เสร็จ ก็เป็นของที่พระเป็นเจ้าประทานให้กับเรา แม้นี่ว่า บ่ให้ซื้อจักบาทอากาศ หันใจฟรีเลยฮือผ้ามุบ้าเจ้าบ่ตายนะ ท่านพระเป็นเจ้าบ่ให้อากาศพระเจ้าบ่พอหานาทีเสร็จ ขอบคุณพระองค์ได้ไหม แดดพระองค์ก็ให้ฟรีฝนพระองค์ก็ให้ฟรีบ่ได้ซื้อจักอย่าง พระเป็นเจ้าให้เราฟรีทำไมเราไม่ขอบพระคุณพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ได้ไหม เราอย่าเนรคุณพระเป็นเจ้าให้เราระลึกถึงบุญคุณของพระองค์ที่พระองค์ประทานให้กับเราพระองค์ให้เหื่อให้แห้งเฮาได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บ่ให้เฮาไข้เฮาป่วยบ่ให้เฮานอนติดเตียงเฮ็ดเวียกบ่ได้ เราก็ต้องสำนึกบุญคุณตื่นขึ้นมาพระเป็นเจ้าให้เวลาบ่ให้เฮาตายขอบคุณพระองค์ได้ไหม บ่ได้ยากเลย ยกมือขึ้นเดชะพระนามพระบิดาพระบุตรพระจิตตรวจแน่สองสามบท ไม่ยากเลย ขอบคุณพระเป็นเจ้าให้เฮามีชีวิต เราต้องขอบพระคุณพระเป็นเจ้าทุกวัน ก่อนสินอนก็ขอบคุณพระเป็นเจ้านะเฮาได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ได้มีชีวิตอยู่ได้ทำหน้าที่ของเฮาก่อนหน้าสินอนก็ขอบคุณบ่แม่นแอะมีดิบซีมเลย สิกินข้าวก็ขอบคุณพระเป็นเจ้า เดชะพระนามขอบคุณพระเป็นเจ้าให้เฮามีอาหารกินมีเงินซื้ออาหารกินนะ ให้เฮา มีแขวดีได้ยามกินนะขอบคุณพระเป็นเจ้า มันเป็นกินแมบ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 ป้านแมว แมวมันบ่สวดเด้อกินสัตว์เลยเด้อ อย่าสู่ไปเลียนแบบมันนะขอบคุณพระเป็นเจ้านะ ขอบคุณพระเป็นเจ้านะ การที่เรามาร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณทุกวันอาทิตย์หรือทุกมิสา เรามาเพื่อขอบพระคุณพระเป็นเจ้า เฮามาเพื่อขอบคุณพระเป็นเจ้าแล้วนี่มานั่งโจโคเจเคในวัดเนี่ย เราร่วมในพิธีบูชาขอบพระคุณ มาขอบพระคุณพระเป็นเจ้า อย่าสวยมีคนเดียวนะในบทพระวรสารว่ามีแค่คนเดียวนะ ลบมานะอีกเก้าคนไปจักไหนมาพูด บ้านโนนเพ็กคือกันนะ ได้แดดจากพระเป็นเจ้าฟรีเมื่อทุกคน ได้อากาศฟรีจากพระเป็นเจ้าเมื่อทุกคน ได้ฝนฟรีจากพระเป็นเจ้าเมื่อทุกคน ลบมาซ้ำนี่ ที่เหลือจะไปใส่นะ ให้ให้พระเยซูเจ้าถามหาบ่ไปทางไหนนอ อีกเก้าคนไปที่ไหนนะสดบอกนะ บ่คือได้นะก็ฝากให้เราได้คิดได้พิจารณากันแล้วกันนะเอาละขอให้พระวาจาของพระเป็นเจ้าในวันนี้ก็ได้เตือนเรานะพี่น้องให้เราได้ขอบคุณพระเป็นเจ้ารู้คุณของพระเป็นเจ้าอยู่เสมอและขอบพระคุณพระองค์อยู่ตลอดเวลานะขอพระเป็นเจ้าพระองค์ได้อวยพรเรา
เช่นเรีย
พี่น้อง